ประวัติศาสตร์ย่อของโคราช จังหวัดนครราชสีมา นครราชสีมา หรือโคราช เป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ มาตั้งแต่สมัยโบราณ ได้รับการขนานนามว่า เป็นประตูสู่ภาคอีสาน 1. ยุคก่อนประวัติศาสตร์และอาณาจักรโบราณ พื้นที่โคราชเป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณขนาดใหญ่มาตั้งแต่ยุคหิน มีร่องรอยอารยธรรมที่สำคัญในอดีต เมืองเสมา Dvaravati เป็นเมืองสำคัญในสมัยทวารวดี พุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 สะท้อนให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการทางพุทธศาสนา ปราสาทหินพิมาย Khmer Empire เป็นศูนย์กลางอำนาจของอาณาจักรขอม หรือเขมร ที่แผ่อิทธิพลเข้ามาในพื้นที่อีสาน ปราสาทหินพิมายเป็นหนึ่งในปราสาทที่ใหญ่และสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย 2. การก่อตั้งเมืองนครราชสีมาในสมัยอยุธยา จุดแรมต้นของนครราชสีมา ในฐานะเมืองสำคัญทางยุทธศาสตร์ เกิดขึ้นในสมัยอยุธยา 3. วีรกรรมท้าวสุรนารี หรือคุณหญิงโม วีรกรรมของโคราชที่เป็นที่จดจำมากที่สุด เกิดขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น 4. ศูนย์กลางคมนาคมสู่ภาคอีสาน ในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนปลายจนถึงปัจจุบัน โคราชได้ก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและคมนาคม 1. การสร้างทางรถไฟ ในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้มีการสร้างทางรถไฟสายแรกจากกรุงเทพมายังโคราช ทำให้โคราชเป็นศูนย์กลางการขนส่ง และเป็นประตูทางบกที่เชื่อมภาคอีสานกับภาคกลางอย่างแท้จริง 2. การพัฒนาในปัจจุบัน นครราชสีมาเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และยังคงเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ การศึกษา การแพทย์ และการลงทุนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ